ច្រូតស្រូវច្រូតស្រូវរួចយកមកហាលហាលរួចក៏เก็บទុក
มาพ้อเพิ่นเพิ่นตากข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองถามเพิ่นเบิ่งอ้าวสวัสดีครับ เจ้าอยู่บ้านใด
บ้านตะมื่นจ้ะ
บ่เว้าภาษาเขมรให้ผมฟังแหน่ว่าว่าเว้าลองลองเว้าให้ผมฟังเบิ่งจักหน่อยหนึ่งเฮ็ดข้าวนี่เขาเอิ้นว่าจังใดนี่ตากข้าวนี่
ห้าวស្រូវจ้ะ
ฮะ
ห้าวស្រូវ
ฮาสเราบ่อืมฮาสเรานี่ตากข้าวบ่ครับ เกี่ยวข้าวนี่เขาเอิ้นว่าจังใด
ច្រូតស្រូវจ้ะច្រូតស្រូវ
จะโรดสเราเกี่ยวข้าวโอ้จะโรดสเรา <laughs> เกี่ยวข้าวอืมได้หลายบ่ครับปีนี้ข้าว
ได้หลายอยู่จ้ะปี
บ่อันนี้เกี่ยวจักเกี่ยวจักไรขึ้นมานี่
อันนี้ประมาณสามไร่
อืมประชากรหมู่บ้านนี่เขาบอกเขมรเบิดเลยบ่ครับ
ฟังนี่ลาวฟังนี่เขมร
โอ้หมู่บ้านนี่มีสองสองสองฝั่งฝั่งลาวกับฝั่งเขมรฝั่งนี่เป็นคนลาวอพยพมาบ่หรือว่าลาวแท้ๆดั้งเดิม
พ่อแม่เพิ่นก็ ลาวอยู่นี่มันก็บ่ฮู้
โอ้แต่ว่าฝั่งทางในมันเป็นคนเขมรบ่เว้าเขมรได้เลยบ่
เขมรฟังนี่ลาว
อื มอ่าโอ
ហាលស្រូវច្រូតស្រូវច្រូតស្រូវរួចយកមកហាលហាលរួចក៏เก็บទុក ធ្វើ
Mbak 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 kuan ke mataเลย
ធ្វើស្រែបានធ្វើស្រែបីរៃបានស្រូវសែសិបក្រុង
Jeruk beli mahal.
ច្រូតរួចក៏យកមកហាលហាលរួចក៏เก็บទុកតែនេះ
อ่ะประมาณไง
ហាលប្រមាណចាំងច្រើនបីថ្ងៃแค่นี้